ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแอดก็จะมาตามตัวเลขความฝันของน้องแจ๊สไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เพราะว่าหลายต่อหลายท่านนะคะที่รอคอยความฝันของน้องนะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาความฝันของน้องเข้าตัวเก่าของงวดก่อนนะคะ ที่น้องเขียนให้สามหกห้านะคะ แต่ว่า เอ่องวดที่ผ่านมาน้องก็ บอกแอดกับ เอฟ ซี ผิดนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาน้องให้ศูนย์แปดห้านะคะ แต่ว่าตัวเลขก็ออกตัวเก่าของงวดก่อนนะคะ ถ้าใครได้ตามนะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับความฝันของน้องนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่างวดนี้ก็ เอาใหม่นะคะ งวดนี้อาจจะโชคดีไปกับความฝันของน้องอีกก็เป็นได้นะคะ ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ ก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะคะ เพราะว่าแอดก็เข้าสวนนะคะ ไม่มีเวลาหาคลิปนะคะ วันนี้ก็ยังดีที่น้องแจ๊สฝันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับน้องแจ๊สพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีครับ น้องแจ๊สสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเนาะน้องแจ๊สฝันดีหรือยังครับ
วันนี้แล้วครับ
อ๋อฝันดีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ครับก็วันนี้ยายก็มาตามความฝันของน้องแจ๊สไปฝาก เอฟ ซี ยายครับ
ครับ
เพราะว่างวดก่อนก็เสียดายไม่ได้ตามตัวเก่าเนาะ งวดก่อนที่โอเขียนให้ยาย งวดก่อนนู้นงวดวันที่หนึ่งโอเขียนให้สามหกห้าไม่ออก มาออกงวดวันที่สิบหก แต่ว่างวดวันที่สิบหกโอก็เขียนให้ยายศูนย์แปดห้าเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่โชคดีครับงวดนี้เอาใหม่นะครับ
ครับ
ครับฝันว่ายังไงครับน้องแจ๊ส
ฝันว่าตายายมาบอกเลขครับ
ฝันว่าตายายมาบอกเลขอู้เสียงดังๆหน่อยครับ ฝันว่ายังไงครับ
ฝันว่าตายายมาบอกเลขครับ
ฝันว่าตายายมาบอกเลข
ครับ
คนแก่ใช่ไหมครับ ตายายนะ
ครับ
ใส่ชุดสีอะไรครับ
สีขาว
ใส่ชุดสีขาว โอ้สงสัยน่าจะเป็นตายายเจ้าที่เนาะ ถ้าใส่ชุดสีขาวก็ต้องเป็นตายายเจ้าที่นะคะ ตายายเจ้าที่มาบอกเลข ใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ บอกตัวไหนครับ
ออกหกเก้าห้า
ดังๆครับ
หกเก้าห้าครับ
บอกหกเก้าห้า โอ้ยตายายมาให้โชคแน่ๆเลยเนาะ เพราะว่าถ้าน้องแจ๊ดฝันว่ามีคนมาบอกหรือว่า <coughs> ตายายมาบอกประมาณนี้ก็น่าจะมีโชคนะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับความฝันของน้องแจ๊ดนะคะ น้องเดี๋ยวแอดจะทวนอีกรอบเนาะน้องแจ๊ดฝันว่าเห็นตายายมาบอกเลขสามตัวนะคะคือสามหกห้าใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห ขอให้ เอฟ ซี โชคดีเนาะน้องแจ๊ดงวดนี้เนาะ ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวยายให้น้องแจ๊ดเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี เนาะจะได้แคปหน้าจอ เดี๋ยวให้น้องแจ๊ดเขียนตัวเลขให้ เอฟ ซี ตัวใหญ่ๆเลยครับ เลขความฝันของน้องแจ๊ดนะคะฝันเห็นตายาย มาบอกเลขสามตัวนะคะ ตัวไหน อ๋อ หกเก้าห้าใช่ไหมครับ อ๋อถือถือเออ จับดีๆนี่ลายมือของน้องแจ๊ดเองนะคะ เอาไว้ประมาณนี้เออ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขความฝันของน้องแจ๊ดในงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะคะ น้องแจ๊ดฝันว่าเห็นตายายนะคะมาบอกตัวเลขสามตัวเม็ดเดียวนะคะ หกเก้าห้านะคะ เอาถือดีๆว่ะ หกเก้าห้านะคะ ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดูนะคะตัดเล่นด้วยนะคะอย่าลืมตัดเล่นนะคะตัดเล่นได้มีหกเก้าเก้าหก เก้าห้าห้าเก้าและก็หกห้าห้าหกนะคะเพราะว่าเลขของน้องแจ๊ดก็มีชุดเดียวนะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะ ชอบตัวไหนคู่ไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะสำหรับเลขความฝันของน้องแจ๊ดนะคะ งวดนี้เราอาจจะโชคดีไปกับความฝันของน้องก็เป็นได้นะคะเนาะ งวดนี้โอ๊ะมั่นใจไหมครับ
มั่นใจครับ
แล้วตายายบอกอะไรอีกไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้บอกว่าตัวเลขถูกหรือไม่ถูกประมาณนี้นะบอกไหม
น่าจะบอกว่าถูก
บอกว่าน่าจะถูกบอก
ครับ
อ๋อ เนี่ยนะคะตายายมาให้โชคแล้วนะคะ ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ลุ้นไว้ดูนะคะว่างวดนี้จะ แม่นหรือไม่แม่นนะคะก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันนะคะแต่ว่างวดนี้โอ้ยังไม่ได้ไปบอกแม่เนาะ เพราะว่าน้องเจษก็มานอนบ้านแอดมาอาทิตย์กว่าแล้วนะคะหันหน้ามานี้น้องเจษอืม ถ้าโออย่าลืมไปบอกแม่ด้วยนะครับเนาะแม่จะได้โชคดีด้วย แม่จะได้มีเงินใช้เนาะต้องบอกแม่ด้วย เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวแอดก็จะตามความฝันของน้องอีกรอบนะนะคะเนี่ยนะคะ ถ้าโอบอกเลขแม่ตัวไหนก็ต้องมาบอกยายด้วย เพราะว่าเลขมันจะได้เข้ากัน มันจะได้ถูกไปด้วยกันเนาะเข้าใจไหมครับ ไม่ใช่บอกแม่ถูกบอกยายผิด มันงวดที่ผ่านมาเอออันนี้ไม่ อ่านั่งดีๆ อย่าเพิ่งบิด <laughs> นี่นะคะ ความฝันของน้องแจ๊ดนะคะ ตามนี้ได้เลยนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็มาตามความฝันของน้องให้แล้วนะคะ ส่วนจะแม่นหรือไม่แม่นก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะ แล้วแต่ตายายจะให้โชคนะคะ เพราะว่าน้องก็ฝันเห็นตายายมาบอกเลขเนาะเขียนให้หรือว่าบอกครับ บอกหรือว่าเขียน
บอก
ตายายมาบอกตัวเลขเนาะสามตัวนี้นะคะหกเก้าห้านะคะนี่นะคะ ได้มาสดๆร้อนๆแล้วนะคะ เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ เพราะว่าน้องเจ็ดก็กว่าจะฝันนะคะ ก็ต้องใช้เวลาหลายวันหลายคืนนะคะ คืนนี้ก็ได้ฝันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะเนาะค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ได้ติดตามความฝันของน้องแจ๊ดนะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณครับ